สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม พบกับผมเช่นเคยคือเก่าครับผม บ่าวแว้นะครับเนาะ นี่มาสวนครับผม เข้าสวนนะครับเนาะ บ่ได้เข้ามามื้อสองมื้อแล้วครับ ก็บ่โดนดอกครับ ก็มาแทบซุมื้อก็ว่าได้นะครับเนาะ วันนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งครับ จะเฮ็ดสวน ทำสวนเกษตร อันนี้ก็ปรับดิน เอาดินมาลงนะครับเนาะ เพื่อหยัง เพื่อจะทำโคกทุเรียนเพิ่มเติมนะครับเนาะ ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่น้อง FC บ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศครับผม เข้าเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามในช่อง YouTube บ่าวแว้เขยสุรินทร์ Channel นำแหน่เด้อครับเด้อ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการถ่ายคลิป อัปเดตพี่น้องได้เบิ่งทุเรียนที่หลังจากลงไปแล้วได้ประมาณ 6 เดือนเนาะครับเนาะ ประมาณ 6 เดือนนะครับ ประมาณนั้นแหละ 5-6 เดือน ประมาณ 5 เดือน ว่าต้นใหญ่ไปส่ำใดแล้วนะครับเนาะ ต้นก็บ่ส่ำว่าใหญ่ บ่ส่ำว่าน้อยครับผม แล้วถามว่ามีคนถามว่าตายบ่ ก็มีตายบ้างครับ ต้นสองต้นครับ ซื้อมาต้นบ่ใหญ่ คลิปก่อนหน้านี้เคยถ่ายพี่น้องได้เบิ่งแล้วล่ะครับว่า ตั้งแต่ขุด ตั้งแต่เป็นที่นาแล้วขุดมาเป็น เฮ็ดเป็นโคกเพื่อปลูกทุเรียน อันนี้เอาดินมาลงถมคลองครับ ที่ขุดกะถม ถมแถวหนึ่งครับผม เพื่อเป็นทางรถแล้วก็เฮ็ดโคกทุเรียนนะครับเนาะ เพราะดินเขาบอกบ่พอ เนี่ยครับ ต้นทุเรียนก็ประมาณนี้ครับ ลมมื้อนี้ก็หนาวหนาวแฮงๆ ครับพี่น้อง <coughs> ประมาณนี้ครับทุเรียน ต้นก็ถือว่าแข็งแรงดี ที่บางคนก็ถามนะครับเนาะ ต้องมีคนถามครับว่าเป็นหยังคือบ่ถมตั้งแต่ที่แรก เป็นหยังคือต้องขุดแล้วค่อยมาถม คือที่แรกผมขุดว่าสิบ่ขุดครับ คันถ้าผมบ่ขุดผมก็บ่มีน้ำ ผมต้องขุดให้เป็นร่องน้ำก่อน เพื่อจะเอาน้ำมาหดต้นน้อยๆ เพราะหยัง บ้านผมมันเป็นไฟท้ายสายนะครับ ไฟมันตก ไฟมันตกบ่อยนี่ครับ ผมจะมาเฮ็ดโคกประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอาดินมาเฮ็ดโคกประมาณนี้นะครับเนาะ นี่ครับ ส่วนน้ำผมก็ปล่อยมานำคลองนี่ครับ มีน้ำคลอง ถ้าผมเอาดินมาถมเลย ผมก็บ่มีน้ำหดทุเรียนนะครับเนาะ ผมต้องหิ้วไกลจังซี่นะครับ ระบบน้ำผมก็บ่ทันได้เฮ็ด เพราะหยัง ไฟผม ไฟมันตกนี่พี่น้อง ไฟมันตกนะครับเนาะ มันก็เลยจำใจต้องขุดก่อน แล้วก็พอทุเรียนเดินราก รากเดินอย่างปกติแล้ว ผมก็ทำการ ถมคลอง ถมประมาณสองคลองครับ แค่นั้นแหละครับ ที่เหลือหมู่นี้อาจจะบ่ได้ถมหรอก เพราะว่าหยังก็ดินมีฝั่งพุ้นแล้ว ฝั่งนี้ก็กว้างแล้วนะครับเนาะ เฮ็ดเป็นโคกนะครับเนาะ ส่วนน้ำฝั่งพี้ก็สิลงเป็นโซลาร์เซลล์นะครับเนาะ สระมันก็มีอยู่หลายหน่วยนะครับผม ฝั่งพี้บ่เคยถ่ายพี่น้องได้เห็นดอก เนี่ย ฝั่งนี้ก็มีสระนะครับเนาะ นี่รั้วผมก็ล้อมไปแล้วครับ นี่ต้นยาง ข้างหลังนี่ ข้างบนนี่ ถนนเส้นนี้นี่เป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเด้อ ผมปล่อยน้ำอ่างลงมา ผมก็เลยมีน้ำเพียงพอในการเฮ็ดเกษตรนะครับเนาะ นี่ครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ ต้นทุเรียนก็ต้นบ่น้อยบ่ใหญ่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ ซื้อต้นประมาณนี้มาเนาะ ซื้อต้นประมาณน่ะ ต้นละ 100 ต้นละ 80 บาทนะครับเนาะ ก็สิซ้ำๆกันเบิดครับ แต่ว่ารากเดินดีครับ นี่ก็สิถม วันนี้เฮ็ด มีท่อแล้วครับ จะดินมาถมนี่ เพราะว่าเวลาน้ำมาตรงนี้มันสิขาด ขาดซุปีนะครับเนาะ ตรงนี้ครับ อันเตียพี่น้องได้เบิ่ง ดินถามว่าเบิดจักรถในการถม โอ้ ประมาณ 200 รถนะครับ เนี่ยครับ ถมเนี่ยประมาณ 200 รถ ทำพูน ถมมาครับพูน ทำทางลงมานะครับเนาะ ฝั่งพูนก็ถมอีกชั้นหนึ่ง เพื่อหยัง ผมสิเฮ็ดกระท่อมนะครับเนาะ เฮ็ดกระท่อม หรือว่าเฮ็ดเถียงนาน้อยครับผม เฮ็ดเป็นตรงสวนเกษตรเฮานี่แหละครับ นี่วันหยุดครับผม วันอาทิตย์ มีเวลานะครับเนาะ นี่ครับ นี่ต้นทุเรียนก็แข็งแรงดีเลยครับพี่น้อง เห็นปะ ครับ นี่ ต้นก็ถือว่าแข็งแรง ยอดเดินดีครับผม นี่ นี่ ยอดเดินดี นี่ครับ ตัวมื้อนี้ลมแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ลมแฮงคัก <coughs> เดี๋ยวพาพี่น้องไปถ่ายคลิปหน้าคลิปใหม่ พาพี่น้องไปเบิ่งฝั่งพุ้น ไปเบิ่งบักเงาะ บักอิหยังก่อ เงาะ แล้วก็ลิ้นจี่นะครับเนาะ เงาะลิ้นจี่นี่ออกแล้วครับผม ออกดอกแล้ว แต่บ่ฮู้ว่าจะฝ่อหรือบ่ฝ่อนะครับเนาะ นะครับ อย่าลืมนะครับเด้อ เข้าเบิ่งแล้วฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามให้นำนะครับเด้อ เป็นกำลังใจในการถ่ายคลิป อยู่จังหวัดใด อยู่อำเภอใด อยู่ภาคใดก็คอมเมนต์มาได้นะครับเด้อ ผมก็บ่แม่นคนเก่งคนหยังเนาะครับเนาะ ก็เฮ็ดลองผิดลองถูกครับผม ผู้ใดมีความรู้ก็แนะนำได้นะครับเด้อครับผม ก็จะรับฟังทุกคำทุกเหตุผลนะครับเนาะ นี่ก็ต้นนี่มื้อเช้าหดครับ ใส่ตักบัว รดน้ำหดทีละสองบัวเนาะครับเนาะ นี่ครับ ท่อน้ำก็วางทิ้งไว้แล้ว รอแต่เวลาจะเฮ็ดครับผม เพราะว่าเวลามีน้อยเนาะครับเนาะ นี่ครับ นี่ ต้นก็แตกใบอ่อน แตกยอดดีครับ ฝั่งพุ้นยังเปิดน้ำอยู่ครับ ผมเปิดสปริงเกอร์อยู่ ทันได้ อันนี้เปิดได้ทีละน้อยนะครับเนาะ นี่ครับ ฝั่งนี้ เหลืออยู่ฝั่งนี้ ผมว่าสิปลูกอีหยัง ผมยังทันได้คิดทันได้ออกเลยครับ ว่าจะปลูกอีหยังดีเนาะฝั่งนี้ ยังคิดอยู่ครับ เพราะว่าหยังมันเหลือพื้นที่ว่างเนาะครับเนาะ เนี่ยพื้นที่ว่าง ว่าสิลง เอ๊ะ สิลงหยังดีเนาะ สิลงลิ้นจี่ คิดในใจนะครับ เนี่ยลงลิ้นจี่ทั้งหมดเลยเนี่ย ครับ ลงลิ้นจี่ทั้งหมดเลย ก็โอเคนะพี่น้องเนาะ นี่ลงลิ้นจี่ทั้งหมด ได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ต้น ผมว่ามันน่าจะโอเคได้ลิ้นจี่เนาะครับเนาะ เป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะครับ เพราะทุเรียนเขาก็ปลูกหลายแล้วครับ ทุเรียนรวมๆกับข้างบ้านฝั่งพุ้นแล้วนี่ น่าจะมีเฉียดๆ 100 ครับ บ่รวมกับฝั่งพุ้นเด้ครับ บ่รวมกับร้านกาแฟนะครับเนาะ เฉียด 100 ครับผม ลงดินมื้อวาน เสร็จมื้อวานนี่ เกือบ 200 รถ ดินบ่พอครับ ดินบ่พอเนาะครับเนาะ ก็เลยต้องมารอดิน มาเดี๋ยวรอเพิ่นขุดสระอีกสักหน่วยก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิเอาดินมาส่งให้นะครับเนาะ เพิ่นไปประมาณเมื่อวานที่เช็คเบิ่งประมาณ 180 เที่ยว เที่ยวละ 250 บาทครับ พี่น้องว่าถืกว่าแพง ว่าถืกว่าแพง อันนี้ผมบ่ฮู้ดอกนะครับเนาะ แต่ว่าเจ้าของรถจะเหลือบ่เหลือนี่ ผมคิดว่าคำนวณเอาครับ <laughs> เจ้าของรถดำนี่ เที่ยว 250 ค่าขุด 90 นายหน้า 20 ค่าดินอีก 25 บาท 30 บาท 150 นะครับ ค่าน้ำมันต่างหาก 100 นี่ค่าน้ำมันเนาะครับ ค่าน้ำมัน น้ำมันตีไปมื้อละ 1,000 เนาะ เหลือบ่พี่น้องว่า <laughs> นะครับเนาะ บอกน้องหัวม่วนครับผม ก็อาชีพไผอาชีพมันครับ เพิ่นก็สิเหลืออยู่แล้วนะครับ บ่เป็นหยังดอกครับ ว่ากันไปนะครับเนาะ โอเคครับผม เอาอยากจะพาพี่น้องเลาะเบิ่งประมาณนี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพาพี่น้องไปเบิ่งบักเงาะนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ